ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา
ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อู่ทอง
อยากจะหาทางแก้ไข
นะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นบ้านที่มีการปรับปรุงนะครับถือว่าเป็นหลังแรกใน อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่จากบ้านชั้นเดียวปรับปรุงใหม่เป็นบ้าน2ชั้นโดยใช้แผ่น EPD ของช่างรู้คู่บ้านโดยทีมงาน Service Terrace Construction คุณคณากรบ้านโฟมนะครับที่มาทำกันอยู่ที่นี่และที่นี่ก็คือส่วนที่ผมอยู่ชั้น2นะครับ ชั้น2ที่ท่านเห็นนี้นะครับก็คือ การติดตั้งตั้งแต่หลังคานะครับหลังคานั้นนะครับก็เป็นโครงเหล็กหลังคาทรงโมเดิร์นโครงเหล็กนะครับทาสีรองพื้นกันสนิมแล้วก็ทาสีน้ำเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้รอแผ่นเมทัลชีตที่จะมาติดตั้งส่วนผนังนะครับนี่คือผนังที่ติดตั้งเป็นแผ่น EPD แล้วก็การติดตั้งนั้นนะครับในการติดตั้งแผ่น EPD นั้นขาดไม่ได้ครับกาวครับนี่คือกาวต่อเคลือบโฟมที่เราใช้นะครับใช้กาวต่อเคลือบโฟมในการ ยึดนะครับแผ่น EPD กับแผ่น EPD นะครับแผ่น EPD แต่ละแผ่นนั้น จะตัดนะครับยาวตัดสั้นต่อนะครับไม่พอก็ซื้อเพิ่มได้นะครับติดตั้งแผ่น EPD โดยยึดกับ U-frame U-frame กับ U-frame นั้นจะถูกเสริมการยึดเกาะด้วย S polymer EPD กับ U-frame นั้นจะถูกเสริมการยึดเกาะโดยกาวต่อเคลือบโฟมนะครับตอนนี้ก็ติดตั้งอันนี้เป็นห้องด้านหน้านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการกั้นห้องนะครับกั้นห้องทุกส่วนนะครับก็จะใช้ผนัง EPD ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับที่มีการเทพื้นแบบหล่อในที่นะครับแล้วก็ตอนนี้ฝนตกนะครับก็มีข้อต่อกันซึมนะครับที่เราใส่ไว้ที่เห็นตรงนู้นนะครับคือข้อต่อกันซึมที่เราใส่ไว้นะครับผนังก็ติดตั้งทั้งหมดนะครับโครงสร้างเหล็กนั้นโครงสร้างเสาก็จะเป็น เสาเหล็กบีมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เตรียมแล้วนะครับหลังจากติดตั้ง ผนัง EPD เสร็จนะครับก่อนที่จะมีการฉาบปูนก็จะทาด้วยนี่ครับ น้ำยา ประสานปูนฉาบโฟมนะครับตราช่างรู้คู่บ้านนะครับทาน้ำยาไป1รอบแล้วก็จะ ฉาบปูนรอบแรกแล้วก็ติดด้วยตะข่ายไฟเบอร์นะครับแล้วก็ฉาบปูนนะครับหลังคานั้นนะครับนี่ก็เป็นการเตรียมไว้นะครับก็จะวางแผ่น EPD บนหลังคาก่อนที่จะวางฉนวนกันความก่อนที่จะวางแผ่นเมทัลชีต EPD จะเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับแล้วก็ ติดตั้งนะครับนี่คือส่วนของนี้จากชั้น2นะครับจากเดิมทั้งหมดนี้ก็คือบนหลังคานะครับเรารื้อหลังคาออกนะครับก็จะเห็นว่าโครงหลังคานั้นก็จะมีโครงสร้าง คานหลังคาหรือว่าอาเสหลังคาที่เป็นคอนกรีตอยู่เดิมทั้งหมดนั้นไม่ได้ใช้ก็จะเปลี่ยนเป็น เหล็กบีมนะครับเป็นคานชั้น 2 อยู่บนเสาเดิมนะครับ แล้วก็ พื้นก็จะเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับแล้วก็เทท็อปปิ้งนะครับจากชั้น 2 เดี๋ยวเราลงไปชั้น 1 นะครับ นี่ครับเรากำลังลงไปที่ชั้น 1 นะครับบันไดก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ ที่เห็นพื้นข้างล่างนี้นะครับก็คือการใช้แผ่น EPD นะครับหนุนพื้นเสริมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเทพื้น2ด้านนั้นให้เท่ากันนะครับนี่คือในส่วนของตะข่ายไฟเบอร์นะครับที่เตรียมไว้ที่จะมีการติดตั้ง ผนังด้านนี้นะครับที่เห็นโล่งๆข้างบันไดนี่คือรื้อออกนะครับรื้อออกแล้วก็จะติดตั้งเป็นแผ่น EPD เสริมเข้าไปนะครับส่วนผนังอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นผนังเดิมที่ยังคงใช้อยู่นะครับแล้วก็ที่เห็นนี้ก็คือคุณคณากรนะครับแล้วก็พี่สันนะครับคุณคณากรบ้านโฟม แล้วก็พี่สันแช่มชื่นนะครับที่เป็นผู้ควบคุมดูแลการติดตั้งและที่หันหลังนั้นก็คือช่างทิศนั่นเองนะครับที่นี่นะครับรับผิดชอบการก่อสร้างโดยทีมงาน Service Terrace Construction แล้วก็ควบคุมโดยคุณคณากรนะครับควบคุมโดยพี่สันแช่มชื่นแล้วก็ทีมงานติดตั้งผนัง EPD ก็จะเป็นทีมของพิทิศนั่นเองนะครับและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนะครับพาท่านมา รีวิวดูกันนะครับก็ถือว่าเป็นหลังแรกในอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีที่ ปรับบ้านจากชั้นเดียวเป็น2ชั้นโดยใช้ผนัง EPD เป็นผนังกันร้อนแล้วก็ใช้ EPD เป็นฉนวนกันร้อนใต้หลังคาที่นี่นะครับและนี่คือส่วนหนึ่งนะครับและนี่ก็คือแผ่น EPD ที่เตรียมรออยู่ที่นี่นะครับท่านที่ติดตามหรือสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ 0917893563 Line @สัญชัย ID Line @sunchai หรือติดตามทาง YouTube ช่องช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานครับ